ประเด็นที่สองครับ เป็นประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกันกับเรื่องของการเลือกตั้ง ก็กรณีของกกต.หรือคณะกรรมการการเลือกตั้ง นี่ก็ออกมาพูดสามเวลาหลังอาหารครับพยายามจะให้รัฐบาลออกพระราชกฤษฎีกา กำหนดวันเลือกตั้งใหม่ใน ยี่สิบแปด เขตภาคใต้ แล้วก็ประกาศชัดนะครับว่าจะเลื่อนวันลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าเดิมเนี่ย ยี่สิบหก มกราคมแล้วก็ถูกขัดขวางถูกก่อจลาจลเลื่อนไปเป็น ยี่สิบ เมษายน ส่วนวันเลือกตั้งจริง สอง กุมภาพันธ์เลือกไม่ได้ในหน่วยที่เลือกไม่ได้เลื่อนเป็น ยี่สิบเจ็ด เมษายน ประชาชนสับสนครับว่าทำไมการเลือกตั้งที่เหลือเนี่ย จึงต้องถูกลากยาวออกไปถึงขั้นนั้น ลากเลยสงกรานต์ไปนะครับ เลยตั้งคำถามว่า มีรัฐธรรมนูญมาตราไหนครับ ที่เขียนว่าให้การเลือกตั้งที่จะจัดขึ้น เพื่อแก้ไขส่วนที่เลือกไม่ได้ เลื่อนระยะเวลาออกไปเกือบสามเดือนขนาดนั้น กกต.ติดขัดอะไรครับ กกต.ความสามารถไม่พอ หรือ ลากออกไป เพื่อจะรอองค์กรอิสระโดยเฉพาะปปช.ตัดสินใจอะไรหรือไม่ นี่ยังไม่รวมข้อกฎหมายนะครับ โดยเฉพาะข้อกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งสองเจ็ด ที่บัญญัติว่า จะต้องเลือกตั้งและเปิดประชุมสภาผู้แทนภายใน สามสิบ วัน แล้วกกต.ก็ไม่สามารถทำได้สำเร็จ สุดท้ายเนี่ยเราอาจจะได้เห็นกกต.อีกชุดนะครับ ที่จะต้องถูกดำเนินคดี อย่างไรก็ตามผมยืนยันนะครับว่า ฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยคณะกรรมการยุทธศาสตร์สื่อสารการเมืองพรรคเพื่อไทยไปเปิดรัฐธรรมนูญไม่พบว่า มีมาตราไหนเลยนะครับที่ระบุให้กกต.ชะลอการเลือกตั้ง เพื่อรอให้ปปช.ตัดสินไม่มีครับ ดังนั้นการที่ท่านเลื่อนการเลือกตั้งชะลอการเลือกตั้งเตะถ่วงการเลือกตั้ง เพื่อรอให้ปปช.ตัดสินนั้น จึงไม่มีอยู่ในบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ประเด็นต่อไปเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีเครือข่ายภาคประชาชนที่ จะไปร้องท่านในข้อหาที่ท่านจงใจ ไม่ปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ การเลื่อนไปเกือบสามเดือนนั้น เหมือนการถอยพลางยิงพลาง เพื่อเปิดโอกาสให้องค์กรอิสระโดยเฉพาะปปช.นั้น ลงดาบ ซึ่งสิ่งที่ท่านประกาศสิ่งที่ท่านคิดนั้น มันเชื่อมโยงและก็ตรงกันกับกปปส.ในหลายเรื่อง ท่าทีของปปช ที่มีคนไปร้องกรณีการระบายข้าว ในสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ ปปช.ก็อ้างเรื่องเอกสารหายน้ำท่วมบ้างไม่มีเวลาบ้างถูกซื้อตัวบ้างอื่นใดก็ตามแต่ แต่คดีของคุณยิ่งลักษณ์ปปช.กลับเร่งไม้เร่งมือ พรรคเพื่อไทยไม่มีปัญหาครับ ขอสนับสนุนให้ปปช.ได้เร่งรัดพิจารณาคดีอย่างเต็มที่แต่ ควรจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความสุจริต ความยุติธรรมความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ทำไมถึงบอกว่า อยากให้ปปช.ได้ดำเนินการพิจารณาคดี อย่างรวดเร็วเพราะอะไรครับ เพราะหากว่ากกต.รอผลจากปปช.จะได้ไม่ต้องรอครับบ้านเมืองจะได้เดินหน้าต่อไป ซึ่งเรามั่นใจนะครับว่าตราบที่ปปช.ตัดสินบนพื้นฐาน ของความเป็นธรรม ไม่สองมาตรฐาน รัฐบาลนี้และรัฐบาลใหม่ ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน ในขณะเดียวกันนะครับก็มีคนตั้งข้อสังเกตและเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆว่า ในเมื่อคณะรัฐมนตรีเนี่ย ได้เห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาหรือเลือกสวเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยนะครับว่าจะเลือกในวันที่สามสิบมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทำไมไม่ถือโอกาสเอาวันนั้นเวลานั้น ในการจัดการเลือกตั้งที่ยังไม่แล้วเสร็จนี้ ซึ่งถ้าสามารถเลือกวันเดียวกันได้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ทั้งต่อประชาชนทั้งต่อเจ้าหน้าที่ และเป็นประโยชน์ต่อทั้งผู้ที่จะไปขัดขวางนะครับ เพราะเที่ยวนี้เราเห็นชัดว่าคุณอภิสิทธิ์ต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแน่นอนไม่งั้นถูกตัดสิทธิทางการเมือง หลังจากที่ไม่เลือกตั้งสองกุมภาพันธ์ผ่านพ้นไป เราจะได้ดูไงครับ ว่าตกลงกปปสเนี่ยจะไปขัดขวางไหม คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่ ที่สำคัญครับกปปสบอกว่า เคารพภาษีของเขาด้วย การเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์ไม่เกิดประโยชน์เป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำจ่ายเงินไป สามพันแปดร้อย ล้านแล้วไม่เกิดประโยชน์ นี่ไงฮะ ถ้าเลือกวันเดียวกันได้จะประหยัดงบประมาณเพื่อจัดการเลือกตั้งไปกว่า สองพัน ล้านบาทกปปสไม่ต้องปิดสถานที่ราชการไม่ต้องไปไหนเลยครับให้ไปกกต.ครับ อย่าให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไปเกือบสามเดือนไปปลายเดือนเมษายนดังที่ว่า และถ้าท่านไปเนี่ยนะครับเป็นการจี้ให้กกต.ทำงานตรงไปตรงมาสุจริตเที่ยงธรรมและประหยัดงบประมาณ แต่ปัญหาก็เกิดขึ้นตามมานะครับว่าอ้าวไหนคุณอภิสิทธิ์บอกว่า จะลงเลือกตั้งก็ต่อเมื่อ ได้ปฏิรูป การเมืองปฏิรูปข้อกฎหมายตามแนวทางของกปปสแล้วเสร็จ นี่เขายังไม่ปฏิรูปนี่จะเลือกได้หรือครับแล้วคุณอภิสิทธิ์จะทำใจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกสวได้หรือครับ ทั้งที่ข้อเท็จจริงนั้น การเลือกตั้งซ่อมสก ก็ประชาธิปัตย์ก็ส่งทั้งที่ยังไม่ได้มีการปฏิรูปการเมืองตามที่คุณสุเทพและกปปสระบุ ดังนั้นเห็นชัดเจนครับว่า คุณอภิสิทธิ์จะเลือกพูดเลือกทำเฉพาะในส่วนที่ตัวเองได้ประโยชน์นะครับ แล้วก็พรรคเพื่อไทยก็สรุปในประเด็นนี้นะครับว่าเราถามกกต.นะครับว่า ตกลงเนี่ยท่านเลื่อนการเลือกตั้งออกไปไกลๆเนี่ย ท่านทำไม่ได้ท่านมือไม่ถึง หรือว่าท่านเลื่อนลากออกไปเพื่อรอปปช.หรือรอองค์กรอิสระใดในการตัดสินใจในการลงดาบ ต่อรัฐบาลหรือบุคลากรทางการเมืองที่อยู่ตรงกันข้ามกับท่านหรือไม่ นี่คือประเด็นที่สองนะครับ